ปีนี้ใครกินเจบ้างคะโนตเพิ่งได้เริ่มกินวันนี้ก็ทำอาหารเจกินเองด้วยกะหล่ำตุ๋นคะน้าหมูกรอบกาหน้าฉ่ายเต้าหู้ยี้
ค่ะ มี กิน
คู่กับข้าวต้มแฉะๆแบบมาทำกะหล่ำปีตุ๋นกันใส่น้ำมันใส่เห็ดหอมก็นำกะหล่ำปีเนี่ยไปนาบกับน้ำมันให้ครบทุกด้านก็จะได้แบบนี้ค่ะแล้วก็เติมน้ำลงไปให้พอท่วม
นี้ แล้ว ค่ะ
ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวน้ำตาลนิดหน่อยโนตจะใส่เป็นน้ำตาลกรวดนะคะ
น้ำ
แล้วจากนั้นก็ปล่อยตุ๋นเลยค่ะ พอเปื่อยได้ที่เนี่ยเราก็จะใส่เต้าหู้ทอด
ค่ะ
แล้วก็ใส่เกากี้ลงไปด้วยค่ะแล้วโนตจะตุ๋นต่ออีกประมาณสิบนาทีนะคะ
ค่ะ
เป็นอันเสร็จค่ะ ส่วนตัวคะน้าหมูกรอบเนี่ยเราก็จะนำหมูสามชั้นที่ทำจากแผ่นมาทอดกับน้ำมันให้เหลืองกรอบก่อน
เบด
เสร็จแล้วตักน้ำมันออกใส่พริกแห้งลงไปหนึ่งเม็ดจากนั้นใส่คะน้าปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวแค่นี้เลยค่ะ
ปรุง
จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จค่ะ เครื่องเคียงเนี่ยก็จะมีเต้าหู้ยี้เค็มๆมันๆอร่อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กาน่าฉ่ายค่ะขาดไม่ได้เลย เราก็จะกินคู่กับข้าวต้มค่ะ หนูจะชอบข้าวต้มแห้งๆแฉะๆน้ำน้อยๆแบบนี้ ปีนี้โนตก็ถือศีลกินเจได้แค่สามวันเองค่ะจริงๆก็อยากกินให้ครบทั้งเก้าวันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ด้วยภารกิจและหน้าที่ยังไงก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนเลยนะคะ